สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 26 กรกฎาคม 2564 ครับเป็นวันหยุดราชการอีกหนึ่งวันบุตรหลานไม่ได้ไปโรงเรียนครับหยุดครับ ลุ้นพรุ่งนี้ครับสำหรับผู้ปกครองนักเรียนทุกคนทุกท่าน พรุ่งนี้ 27 กรกฎาคม 2564 มีการประชุมครม.พรุ่งนี้จะมีการ พิจารณา เคาะแจกเงินนักเรียนคนละ 2,000 บาททั่วประเทศครับผู้ปกครองรอฟังข่าวดี หลังประชุมครม.ช่วงบ่ายวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 นี้ รอฟังการแถลงข่าวของรัฐบาลหลังการประชุมครม.ว่า แจก 2,000 ต่อนักเรียน1คนนั้น จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ผู้ปกครองรอลุ้นรอฟังครับ ข่าวดีแน่นอนครับ สวัสดีครับ